ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ วันนี้เราจะพูดถึงความฝันเรื่อง ฝันเห็นศาลเจ้าจีนนะคะ ท่านใดที่ได้ฝันว่าตัวเองได้เดินเข้าไปในพุทธธรรมสถานนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับคนจีน หรือที่คนไทยเราเรียกติดปากว่าเป็นศาลเจ้าเข้าไปไหว้หรือว่าสักการะศาลเจ้านะคะ แล้วข้างในก็เป็นที่รู้กันนะคะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แต่ความฝันนั้นจะดีหรือไม่ดี วันนี้นราวดีมีคำตอบมาให้นะคะ ชายหญิงท่านใดนะคะที่ฝันเห็นศาลเจ้าจีน ให้พึงระลึกไว้เสมอเลยนะคะว่า ดีมากๆ แล้วก็ดีอย่างไร ดีเรื่องที่หนึ่งนะคะ เรื่องความรัก ช่วงนี้คนโสดจะมีเกณฑ์ที่ว่าคนดีๆจะเข้ามาจีบ โปรไฟล์ดี การงานดี นิสัยดี เข้ากับคุณได้ทุกอย่าง เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาพัวพันกับชีวิต ช่วงนี้ก็ถือว่าถ้าใครเข้ามาแล้วจีบเราช่วงนี้ก็เป็นคู่แท้นะคะ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ครอบครัวอบอุ่นร่มเย็นนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องคนนอกนิดนึง ถ้าคนนอกเข้ามาวุ่นวายในครอบครัวมาก ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็อาจจะแบบสั่นคลอนบ้าง หรือว่าอาจจะทำให้จู้จี้จุกจิก ทำให้คนในครอบครัวของเรารู้สึกว่า เอ๊ะ คนนอกเข้ามาวุ่นวายมากไป แล้วก็ทำให้พลอยทะเลาะกันเรื่องหยุมหยิมเรื่องไม่ใช่เรื่องนะคะ อันนี้ให้ระวังนิดนึง แล้วก็เรื่องการงานช่วงนี้ใครที่รองานท่านใดที่ตกงานอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เกณฑ์ที่คุณจะได้งานได้ดั่งใจ ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้งานสูงมากๆ แล้วใครที่รอ รอคอยความหวังที่เกี่ยวกับธุรกรรมการเงิน กู้เงินหรือทำติดต่อเจรจาค้าขายซื้อขายอะไรต่างๆ ช่วงนี้จะประสบผลสำเร็จอย่างดีมากๆเลยนะคะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้ยังไม่ถือว่าพุ่งปรี๊ดหรือยังไม่ถึงกับเหลือใช้มากมายนะคะ แต่พอถึงคราววิกฤต ถึงคราวที่คุณลำบาก คุณก็จะมีคนมาคอยช่วย หรือเอ่ยปากกับใคร เขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ดีเช่นกัน ส่วนเรื่องโชคลาภ โชคลาภช่วงนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลย เสี่ยงโชคกับคนผิวขาวนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดวันไหนท่านไปซื้อลอตเตอรี่ อ่ะ ซื้อเบอร์ แล้วบังเอิญคนขายทั้งผิวขาวใส่ชุดขาวใส่เสื้อขาวอย่างนี้ คุณจะมีโชคคูณสองเลยนะคะ ตามความเชื่อ ตัวเลขนำโชคนั่นก็คือเลขส ม เลขแปด แล้วก็เลขสี่นะคะ เลขสาม เลขแปด แล้วก็เลขสี่ สามแปด สามสี่ แปดสาม สี่สาม อย่างนี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ทำบุญ แล้วก็พยายามเจริญภาวนา เจริญสติให้ดีๆนะคะ กับความฝัน ฝันร้ายก็จะได้กลายเป็นดี ฝันดีก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ